Be careful นะครับ Be careful ครับระวังระวังด้วย ตามไปเลยครับสองช่องทางเลย walk to way to line เลยครับ ไม่สนสองคน นะครับ
เชียร์ลิงเล็กซอฟนะครับ ไปพวกที่เขาเจ้ามันยังไปสุดเจ้าถ้าไปเจ้า เปิดตุนเจ้าแล้วไปทำเจ้าที่มาจะบ่มีแต่แนววะเจ้าเห็นแนวมันเจ้าบ่มีตัวคอยหา หืม 啊，
ท่าเรือต่อไป เอเชียทีค ผู้โดยสารสามารถไป เอเชียทีค The Riverfront ได้ที่ท่าเรือนี้ ท่าเรือนี้เป็นท่าเรือปลายทางของเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาธงฟ้า ขอให้ท่านตรวจสอบสัมภาระก่อนขึ้นจากเรือด้วย
เอเชียทีครับเอเชียที last stop
ท่าเรือต่อไป เอเชียทีค ผู้โดยสารสามารถไป เอเชียทีค The Riverfront ได้ที่ท่าเรือนี้ ท่าเรือนี้เป็นท่าเรือปลายทางของเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาธงฟ้า ขอให้ท่านตรวจสอบสัมภาระก่อนขึ้นจากเรือด้วย Next pier, Terminal Pier, Asiatique, Star A. Alight here for Asiatique The Riverfront Night Market. 摩天轮夜市。 This is the end of เอเชียทีค เอเชียทีค สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Asiatique Asiatique. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ ขอบพระคุณที่เลือกใช้บริการ Please mind the gap between the boat and the pier. Thank you for choosing our service.
啊？係啊係啊。
แต่ว่าพอเราขึ้นไปอ่ะ
Walang flash. Walang flash.
มาทีไรก็สวยทุกทีนะท่านผู้ชม เรือโดยสารนะ ผู้คนก็เยอะนะ วันนี้เป็นวันที่นะครับ ยี่สิบ ห้านะกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ไปแล้ว โอเคนะครับ รอติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้มาถ่ายนักท่องเที่ยวนะ มาขึ้นเรือดินเนอร์ ได้ข่าวว่าทัวร์ต่างประเทศมาเยอะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ